สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับแซ่บนัวก็บ๋อมแบ๋มเหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องมื้อนี้มากินมาม่าจ้ะพี่น้อง ไวไวรสผัดฉ่าจ้า เงียงให้เบิ่งบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ใส่น้ำร้อนมาแล้ว เดี๋ยวมันสิเหี่ยเนาะ กินมาม่าจ้ะมื้อนี้ มาม่ารอบค่ำคิดอยาก ส่วนผสมก็มี อันนี้อิหยังวะ หอยพี่น้อง หอย มีหอย มีหอม หอมอบแห้งแหม่พี่น้อง เครื่องน้ำพริก ดูทานแล้วมันจะเผ็ดเลย รสนี้ก็น่า กินนะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าตา พี่น้องจ๋าเบิ่งใกล้ๆ มาม่า โอ้ยข่อยก็ว่าอยู่ว่าช้อนไปไส ช้อนมันจะอยู่ในถ้วยบ่ออกให้ข่อย อุ้ยแซ่บ แซ่บพี่น้อง ดึงอันนี้ออกก่อนมันกรีดมันกรีด ไวไว ไวไว รสผัดฉ่าไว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  มาจ้ะกินมาม่า กินมาม่ารอบค่ำ แซ่บพี่น้อง หอม กินหอมหอมพี่น้อง หอม เบิ่งสีน้ำก็น่ากินแล้ว สีน้ำ แดงจึ่งครึ่ง ลมดีขนาดพี่น้องลมพัดลมเย็นวีวีไหม ยังมือแรงมากหนาวหนาว อืมอืม แซ่บหลายกัดปากเจ้าของ <coughs> สดน้ำร้อน บ่ฮ้อนดอกพี่น้องอุ่นๆ กินง่ายสะดวกสบายคือมาม่าล่ะพี่น้อง หอย เป็นไอรสผัดชาพี่น้อง ผัดชาหอย หอยผัดชา อืม จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยค่ะพี่น้อง วันที่ยี่สิบนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย